Suzuki Swift นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ รุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer นะครับ รีโมทยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immo นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ Smart Key ระบบ Immobilizer เสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้ทำกุญแจทั้งหมด สอง ดอกนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบตัวรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ไฟเลี้ยวทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Suzuki รุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ทนะครับทำกุญแจรถหายนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ลงทะเบียนผ่านตัว โอ บี ดี รถนะครับ ไม่รื้อไม่ถอดใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบกดรีโมทนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ